สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามอีหลีจ้ะ หาที่สวยๆงามๆแบบนี้ ในเมืองไทย หรือว่าในเมืองหลวงของเราก็มีค่ะ เบิ่งพี่น้องต่างชาติเพิ่นมาเที่ยวเด้อค่ะเด้อมาไหว้มากราบมาบูชาพระรัตนตรัยอยู่ในวัดโพธิ์จ้ะ สวยๆงามๆค่ะ เอาพี่เอาน้องมาเที่ยวนำกัน จ้า มื้อนี้ยายแมวพามาเที่ยว พามาเบิ่งวัดแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ คือวัดโพธิ์เนาะค่ะเนาะ สวยยอดเจดีย์เก่าแก่สมัยรัชกาลที่ใดก็บ่รู้หรอกค่ะ รู้แต่ว่าเป็นที่สวยงามมากเลยนะพี่น้องคะ นี่ยายแมวก็อยากเก็บคลิปฝากเพื่อนๆ ให้พี่ให้น้องได้มาชมมาเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ ยายแมวก็เห็นแล้วปลื้มใจ เห็นแล้วนี่คือที่สวยงามสำหรับอ่าเพื่อนๆที่ไม่ได้มา ยายแมวก็เก็บฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ อ่า สวยๆงามๆอีหลีค่ะ ยายก็เก็บคลิปนี่ฝากให้มีความสุขกันมากๆทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขกันมากๆทุกคนค่ะ เก็บคลิปฝากให้ชมเป็นเป็นที่สวยๆงามๆค่ะ นี่ค่ะ นานๆได้มา นานๆได้เข้ามากรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาเก็บคลิปฝากพี่ฝากน้อง ฝากเพื่อนๆครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่า ยายแมวขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าสถานที่กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราที่วัดโพธิ์สวยๆงามๆจ้า มาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดบ่ทันมาก็มา ใครยังไม่ทันเคยมาก็เชิญนะคะ สวยมากจริงๆค่ะ อ่า เดี๋ยวเดินไปอีกที่หนึ่งค่ะ นะคะ เดินไปอีกที่หนึ่งจ้า สวัสดีจ้า นี่จะเป็นอีกมุมหนึ่งของวัดโพธิ์ค่ะ เป็นมุมหนึ่งของวัดโพธิ์ สวยๆงามๆ มีแต่สิ่งงามๆสวยๆจ้ะพี่น้องจ๋า อ่า ยายก็มีแต่เก็บคลิปฝากเนาะค่ะเนาะ เห็นสะออนแล้วก็อยากเว้าให้ฟัง อยากให้พี่น้องเห็นนำ อยากให้พี่น้องได้ชมนำ ก็เลยเก็บคลิปฝากเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยว อย่าลืมมากราบมาไหว้ มานมัสการพระ อ่า อยู่วัดโพธิ์พระ อ่า พุทธรูป ที่อยู่ในโบสถ์ศาสนาเฮานี่บ่มีผู้ใดแข่งได้เด้พี่น้องคะ อ่า ผู้นั้นเฮ็ดผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้ แข่งกันบ่มีได้เบิด สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ สวยมาก อยากให้พี่น้องได้ชม เก็บรูปมาฝากเด้อพี่น้องพาพี่น้องมาเที่ยวค่ะ พาพี่พาน้องมาเที่ยวในเมืองหลวง เป็นวัดวัดโพ เขตสนามหลวง เขตพระราชวังนั่นล่ะอยู่ใกล้ๆกันกับสนามหลวงกับพระราชวังนั่นล่ะพี่น้องคะมาเบิ่งมาเที่ยว ผู้ใดมีโอกาสก็มาเที่ยวเด้อค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชม เก็บภาพสวยๆงามๆให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ พี่น้องคะสวยงามมากเลยค่ะ อ่ายายแมวก็จะเก็บคลิปฝากให้พี่ให้น้องได้ชมนำกันน่ะนะพี่น้อง อ่าค่ำแล้วแต่พี่น้องค่ำแล้วแต่ว่ายายแมวเนี่ยยังห่วงห่วงถ่ายห่วงเก็บคลิป ห่วงเก็บภาพ ห่วง
ทุกคนฝั่งนี้สวยมาก ฝั่งไหนๆก็สวยมากเลยนะคะ ทุกคนวัดโพดูสิดูรูปดิเจดีย์นะแบบสวยโบสถ์ก็สวย ฝั่งนี้ก็อลังการ ทุกคนอย่าลืมนะคะ มาเที่ยวให้ได้นะคะ
สวยงาม
อยู่แถวนี้
สวยงามมากเลยจ้ะ
มาเที่ยวก่อนนะคะ เนี่ยสวยงามจริงๆแม่ป้าเอาคลิปสวยๆมาฝากนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าตรงไหนสวยแม่ป้าพาไปดูอีก
สุดยอดค่ะ สุดยอดค่ะ สุดยอด สวยงามมากเลยค่ะ วันนี้ยายแมวพามาเที่ยววัดเที่ยวบุญ เอาบุญใหญ่นำกันค่ะ พี่น้องคะเรามาเอาบุญใหญ่ด้วยกันจ้าทุกคนจ้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดียายแมวเก็บคลิปวัดโพ อ่า วัดโพมาฝากเนาะค่ะเนาะวัดโพอยู่กลางกรุงเทพมหานครค่ะ สวยๆงามๆค่ะ พี่น้องค่ะ สวยสุดๆเลยค่ะ ตะวันใกล้จะตกดินเนาะค่ะเนาะยายแมวก็เก็บคลิปสวยๆฝากพี่ฝากน้อง อ่า อยากได้คลิปงามๆไปต้อนพี่ต้อนน้องเอามาให้พี่ให้น้องชมนำกันเนาะค่ะเนาะ มากราบพระเนาะค่ะเนาะ สาธุสาธุด้วยกันนะคะ ทุกคน อ่ายายแมวนี่ เอาจริงๆเลย สาธุสาธุสาธุงามคักพี่น้องงามอีหลีอีหลองามกระดอกกระแดงามจนว่าข่อยอยากเก็บคลิปไปฝากพวกเจ้าพุ่นละเด้อ เอาส่ำนี้จ้านี่เก็บภาพฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะอ่านี่เห็นบ่พี่น้องต้นหมากขามเพิ่นกำลังปลูกกำลังสะสมปลูกไว้อ่าในกลางกรุงเทพมหานครนี่พี่น้องเอ้ยข่อยเห็นแล้วข้อยก็คิดฮอดลูกคิดฮอดพี่น้อง ให้พี่น้องมาเห็นมาพ้อผู้ใดบ่ทันมาก็ได้ มากราบพระแม่พันปีหลวง แล้วก็ได้ เที่ยวพร้อมได้เบิ่งพร้อมได้ชมพร้อมอ่านะอันใดดีๆงามๆก็เก็บคลิปฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะอ่าฝากพี่ฝากน้องทุกอันทุกอย่างมาเห็นหยังก็เก็บคลิปฝากมือครีเอเตอร์คนนี้ครีเอเตอร์มือใหม่คนนี้ขอเก็บคลิปฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะสา ยายแมวมาเก็บคลิปฝากเพื่อนๆอีกแล้วเด้อค่ะนี่คือกระทรวงกลาโหมว่าซั่นว่าเพิ่นว่ากระทรวงกลาโหมอัน พี่น้องเอ้ยวังบ่เคยเห็นก็เห็นวังบ่เคยพ้อก็พ้อ ผู้ขามาไหว้พระแม่พันปีหลวง ตอนนี้ก็มาเห็น อันนี้ใหญ่แหมนี่แหมพี่น้องค่ะ นี่ละนี่ละโอ้ย เก็บภาพเก็บคลิปฝากเพื่อนๆเด้อค่ะเด้อ นี่คือ อ่า สะอันกระทรวงกลาโหมเมื่อกี้ก็เข้าไปศาลหลักเมืองมาเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็มาแวะอยู่ตรงนี้มาแวะตรงนี้ก็มาเก็บภาพให้ฟะเบิ่งอยู่ตรงนี้เก็บภาพคลิป สวยๆงามๆให้เบิ่งผู้ใดบ่ได้เข้ากรุงเทพมหานครโดนแล้วผู้ใดบ่ได้เข้ามาในเมืองหลวงโดนแล้วยายแมวก็ขออนุญาตเก็บคลิปนี้ฝากผู้ใดอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อยายแมวเก็บคลิปฝากสำหรับผู้บ่ได้มาฝากสำหรับผู้ทุกคนทุกท่านที่อยู่ต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองหรือฝาก ไปให้ เพื่อนเพื่อน ครีเอเตอร์ ทั่วไป นะคะครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่าอ่าเพราะว่ายายแมวมีโอกาสเข้ามายายแมวก็เลยเก็บคลิปเนาะค่ะเนาะท่านนะคะนี่คือกระทรวงกลาโหมสัตว์เพิ่น สวยงามมากเลยค่ะ คุ้มค่ายายแมวเข้ากรุงเทพรอบนี้คุ้มค่าคักพี่น้องเอ้ย ยายแมวคุ้มค่าคักตั้งแต่ลูกน้อยๆจนว่าลูก อายุป่านนี้ลูกอายุสามสิบสี่สิบปียายแมวเข้ากรุงเทพรอบนี้คุ้มค่าคักมาย่างเลาะ เบิ่งเห็นฮอดอันพระราชวังเห็นฮอดอัน กระทรวงกลาโหม เพิ่น อยู่นี่ตัวนี้ข้อยมาข้อยก็ดีใจข้อยก็ ม่วนตัวบุญตาวาสนาข้อยมีเด้ข้อยจั่งได้มาคันบุญบ่มีวาสนาบ่ มีบ่ได้มาดอกพี่น้องขี่รถมาเฮ็ดแต่งานตะลอนตะลอนนั่นล่ะอ่าขี่รถเฮ็ดงานตะลอนตะลอนอันนี้เขาถือว่าคนมีบุญคนมีบุญ คนมีบุญเลยได้มากราบมาไหว้แล้วก็ได้มาเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างโดยที่ไม่ได้มาตั้งใจมาไหว้มากราบ